สวัสดีครับวันนี้วันยุดครับวันดุดทไทยพาเด็กน้อยพาเด็กน้าทะเกลกันเลยยุดเหนือสุดครับเหนือสุดหูยอ่าน่น้อยอยากเกหน็นน้ำมาท่านเดกน้อยใช่ห

ขันทัครับไปเจาะตอนนี้ดับหมดตอนน right yeah. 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 ี้นำค้ำกับตอนนี้้าขาดไส้เขาการเหนือของไต้หวันครับพี่เนี่ยเขาเอ็นยัก็ไปซาวันเนี่ยหาหวันมาพม่อยากโกุนไม่อยากโกุเชียนฮะาโอลิมปิโดยรอบประเทนี้นะครับ นครจีนหรอป้าพี่นะมาลัดลัดไปสวยตันส,สวยเลยเลยตันสวยกันมาที่นเดิมใครมาอยู่กับเนี่ยเที่ยวท,ที่สองเลยมาเที่ยวแรกกับประมาณ7-8ปีที่แล้วเคยมาอยู่ประมาณ8-9ปีแล้วครับ8าปีขึ้นหลังมาเที่ยวหนึง่งใคยมาอยู่เที่ยวหนึง่ง 老狼、哦，再走下去，再见。你游泳会不会游泳？不会。发教你好不好？呀，yeah, 下得去、呃。要哎、来。那你要下带泳，要带裤子吗？裤子不要带。我谁？不要。那个头发甩在上面。来。红哥买了拖鞋，还要买一件。裤子不要买了，等下上去再说。 我不要我爸爸了，爸爸就这样最好，爸不想。这里恐怕有鱼、哦。我，爸爸不要不要全身去。了。对啊、嗯。带你们来玩这了。好，好，我出来了、哦。刚刚。我的东西差点飘到那里了。哎、你从，东西，让我妈,妈看一下。看一下东西啊。嗯嗯嗯

Lấy tên cho canh mày và canh bay đi tay vân. Lịch đàm trong luôn. Ui à đi khơi. 别，yeah. 不要再，姐这就不要再下去了，你看，他没有人。快二环。对，在这里了。我在这里，姐姐在那里，哈哈哈。蹲下去，蹲下去。 โดยรอบกันตรงนี้ครับขับรถมาเมา่อไกลับประมาณรถกับติดติดเนี่ยอยู่ครับที่เทศกาลหนาเทศกาลรถติดเนี่ยอยู่ครับขับมาประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าเลยนะมันแต่ว่าไกลไปเลยเดอกตะวันรถติดใหญยนี่ม่เปลี่ยนทีเลย

那你不是要吗？这、那个是做模具，对不对？ Có gì ở đây không? Có cây cây không? Không Tại sao cậu dùng tay để วันน่ะว<啊>ันนี้ที่มาเล่นท้อง开心吗？开心。看ปลาปลา。看ปลาปลาเยอะมากงา。啊。看。鲨离我们越来越近。嗯？你要做什么？ 那个沙压住，可以。这个这个拿土，那个沙压住，开雾这种，OK。 什么模具？ ท้ายหน้าร้อนวันสุดทีโอ้อไม่ใช่วันไหวพระจันทร์ครับวันไหวพระจันทร์เราเห็นวันสุดที่ต่อไปก็จะก้าหน้าหนาวแล้วเขาเาลน่นน้ำเาเล่ออากาศดีครับวันนี้อากาศดี โซงหมองนั่งนี่ล็อกนึงเดืสามร้อยผมนี่เลยล็อกแต่ละลอก้อล็อกสามร้อยล็อกละสามร้อยฟาสต์้ยไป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 กันไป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 เอาเเ้าใจเย็นใจเย็นย 来看，没有看。